รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
GT Mania.
สนับสนุนโดย Benz เอ็น เค ศูนย์รวมรถ Benz คัดพิเศษเกรด A มี Benz ให้เลือกครบทุกรุ่นทุกคลาส มากที่สุดในประเทศไทย เทรนด์ใหม่ของการแต่งรถอย่างมีสไตล์กับ Daylight by Lim Auto Design ซี ที เอส สู่สหัสวรรษใหม่แห่งศูนย์บริการและปกป้องสีรถยนต์ ด้วยระบบ Crystal Seal ริมถนนเพชรบุรีตัดใหม่
กับช่วง Shop Recommend วันนี้ แม็กซินจะมาพูดถึง Recaro ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ตั้มคุณเอกนรินทร์เพียรสำริดนะคะ ที่ร้าน Tune Motorsport ค่ะ
ครับผม
ต้องถามพี่ตั้มก่อนเลยค่ะ
ครับ
คือแม็กได้ยินมาว่าไอ้เจ้าเบาะ Recaro เนี่ยค่ะ ใช้อยู่ในเครื่องบินรบใช่ไหมคะ
บริษัท Recaro เป็นผู้ผลิต part ให้กับรถ Porsche Recaro ทำให้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อ๋อ
เบาะที่เครื่องบินได้เอาไปใช้ เพราะว่าฝีมือกับงานที่ Recaro ทำก็เลยเป็นเป็นที่รู้จักกันในนามของเบาะคุณภาพสูง
อ๋อ ค่ะ
ครับผมให้กับรถยนต์ในปัจจุบัน
จุดเด่นของมันคืออะไรอะคะ
จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของความแข็งแรง
อ๋อ แข็งแรง
เบา กระชับ
อืม
วัสดุที่ทนทาน
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ขอลองนั่งดูได้ไหมคะ
เอาเลยครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับ
เอส อาร์ ซิก
เอ็กซ์ อาร์ ซิก ครับ เป็นไงครับ
อุ้ยกระชับมากเลยค่ะ
feeling ดีกว่าเบาะธรรมดาเยอะไหมครับ
ใช่ค่ะ คือนั่งจะไม่ปวดหลังด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตัวนี้จะจะกระชับหัวไหล่ขณะขับ
ค่ะ
สะโพก
อืม
ต้นขา ในขณะที่เราเข้าโค้งมี belt อยู่จะไม่หลุดจากตัว
อ๋อ คือ
bucket seat
แล้วแต่ละรุ่นรุ่นอื่นๆนี่คือมันจะเหมือนกันเลยหรือเปล่าคะหรือมันต่างกันยังไงคะยังไง
แตกต่างอย่างเห็นว่าเนี่ยตัวนี้จะเป็นเก้าอี้สำนักงานลองนั่งดูได้ครับ
อุ้ยมีที่ปั๊มด้วย
มีปั๊มลมเพื่อหนุนแผงหลังกระดูกสันหลังให้เราไม่คด
โอ้สบายมากเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
พี่ตั้มคะแล้วเกิดถ้าสมมติแม็กซีนใช่ไหมคะ อยากจะเลือกเบาะ Recaro สักตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
อยากจะได้แบบ feeling sport แต่ว่ายังมีความสบายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สำหรับคนสวยๆ ผมแนะนำ เอส อาร์ เซเว่น ครับ เอส อาร์ เซเว่น ตัวนี้ออกแบบมาให้สปอร์ต
ค่ะ
เหมาะกับรถ ทั่วๆไปไม่ในสนามแข่ง
อ๋อ
จะเห็นว่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือยังเก็บไหล่
ค่ะ
เราไม่ซึมอยู่
จะ safe
ยังเก็บกระดูกสันหลังสะโพกต้นขาอยู่ นะครับสามารถใช้ได้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่ลำบากเลย
อ๋อค่ะ อ๋อ แล้วตัวนี้คือจะเอนปรับขึ้นปรับลงอะไรได้ธรรมดาเหมือนเบาะทั่วไปเลย
ได้ครับผม เหมือนรถทั่วไปเลยแล้วบางรุ่นมีแอร์แบ็กด้วยนะครับเลย
คือ safe มากขึ้นอีก
ถูกต้องครับ ก็ในกรณีที่ลูกค้าชอบขับรถค่อนข้างเร็วนะครับ
ค่ะ
แล้วต้องการความปลอดภัยสูงขึ้นอีก จากที่รถมาตรฐานให้มาแล้ว ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มมากๆนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ
ยินดีครับ
Recaro ค่ะ
ครับผม
ยังไงพี่ตั้มพอจะมีอะไรจะฝากให้กับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ ถ้าเขาสนใจอยากจะมาเปลี่ยนเบาะที่นี่ค่ะ
เบื้องต้นต้องขอแนะนำว่าต้องลองนั่งเองครับ
ค่ะ
เพราะของบางอย่างถ้าคุณได้สัมผัส คุณได้ทดสอบ คุณจะรู้ว่าของ มันเหมาะกับคุณหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ครับ เพราะบางอย่างมันอาจจะดีเลิศแต่อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้
และนี่ก็คืออีกทางเลือกของ GT Mania แล้วคุณล่ะ เลือกอะไร
G T Mania.